คุณเคยสงสัยบ้างไหม ว่าทำไมคนเก่งบางคน ถึงไม่กล้าลงมือทำ เพราะในใจลึกๆ เขาไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่กลัวว่าความล้มเหลวจะทำลายคุณค่าที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดชีวิต ทำไมคนเราถึงกลัวความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่เคยเป็นเพียงแค่เรื่องของผลลัพธ์ แต่มันคือปรากฏการณ์ที่สัมผัสลึกถึงแก่นแท้ของความเป็นตัวตนของเรา หากเราจะทำความเข้าใจความกลัวนี้อย่างถ่องแท้ เราต้องย้อนมองเข้าไปในจิตวิญญาณ และประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ความล้มเหลวในฐานะการถูกปฏิเสธตัวตน นักจิตวิทยาชื่อดังอย่าง คาร์ล โรเจอร์ ได้กล่าวไว้ว่ามนุษย์เรามีความกลัวการไม่ได้รับการยอมรับ การไม่ถูกรับรู้ในฐานะบุคคลมากกว่าความกลัวตายเสียอีก เมื่อความล้มเหลวเกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความผิดพลาดของงานหรือการกระทำ แต่กลับถูกตีความว่าเป็นคำตัดสินต่อคุณค่าของเราเอง มันเป็นเสียงกระซิบที่ดังก้องอยู่ในใจว่า แกไม่เก่งพอ แกไม่สมควรได้รับการยอมรับ ตัวตนของแกไม่คู่ควรกับความรัก นี่คือแก่นของความกลัวที่แท้จริง มันคือการล่มสลายของภาพลักษณ์อันสมบูรณ์แบบที่เราพยายามสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ยอมรับในสังคม รากฐานทางชีววิทยาและวิวัฒนาการ ความกลัวนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่ฝังรากลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์ต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเพื่อความอยู่รอด หากใครคนใดคนหนึ่งล้มเหลวในการทำหน้าที่พื้นฐานเช่น การล่าสัตว์ หรือการเตือนภัย นั่นหมายถึงอันตรายที่อาจทำให้เผ่าต้องอดตายหรือถูกโจมตีได้ สมองของเราจึงได้ฝังโปรแกรมอัตโนมัติไว้ว่า ความล้มเหลวเท่ากับอันตราย และอาจถูกทอดทิ้งจากกลุ่ม แม้ในโลกปัจจุบัน ที่เราไม่ต้องล่าสัตว์เพื่อยังชีพอีกต่อไป สมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดนี้ก็ยังคงตีความความล้มเหลว ว่าเป็นการถูกคุกคามทางสังคมอยู่เสมอ บทบาทของระบบสังคมที่เชิดชูแต่ความสำเร็จ สังคมและระบบการศึกษาทั่วโลก มักให้รางวัลและคุณค่ากับผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด หรือผู้ที่ชนะเพียงเท่านั้น เด็กที่ตอบผิดมักถูกล้อเลียน เด็กที่ทำพลาดถูกตำหนิ และพ่อแม่บางคนชื่นชมลูกก็ต่อเมื่อลูกได้รับรางวัล ไม่ใช่เพราะความพยายาม ระบบนี้ปลูกฝังความเชื่อที่ว่าคุณค่าของฉันผูกติดอยู่กับความสำเร็จ ทำให้หลายคนเติบโตมาพร้อมกับความกลัวที่จะผิดพลาด เพราะเชื่อว่าหากไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่มีคุณค่า เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ความกลัวนี้จะแปรเปลี่ยนไป จากกลัวสอบตก เป็นกลัวถูกตัดสิน จากกลัวพลาดงาน เป็นกลัวสูญเสียตัวตน ความล้มเหลวในฐานะส่วนหนึ่งของชีวิต นักปรัชญาชาวฝรั่งเศส อัลแบร์ กามูได้กล่าวไว้ว่า ความไร้สาระของชีวิตคือสิ่งที่เราต้องกล้าเผชิญหน้า ในโลกที่เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ ความล้มเหลวจึงเป็นสิ่งเดียวที่เตือนให้เราตระหนักว่า เราไม่ใช่พระเจ้า แต่เราเป็นมนุษย์ที่เปราะบางและไม่สมบูรณ์แบบ การได้เผชิญหน้ากับความล้มเหลวต่างหาก ที่ทำให้เราได้เติบโตและเรียนรู้ ดังเช่นบุคคลสำคัญระดับโลกหลายท่านที่ล้วนเคยล้มเหลวอย่างหนักหน่วงมาก่อน เจ เค โรลลิง ถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์ถึง สิบสอง ครั้ง ไมเคิล จอร์แดน เคยพลาดการคัดเลือกเข้าทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน โทมัส เอดิสัน ล้มเหลวกว่าพันครั้งก่อนจะประดิษฐ์หลอดไฟสำเร็จ พวกเขาเหล่านี้ไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวเข้ามานิยามตัวตน แต่เลือกที่จะลุกขึ้นอย่างเข้าใจ วิธีรับมือกับความกลัว เมื่อเราเข้าใจที่มาของความกลัวแล้ว เราจะสามารถรับมือกับมันได้ด้วยแนวทางต่อไปนี้ แยกตัวตนออกจากผลลัพธ์ คุณสอบตกไม่ได้แปลว่าคุณแย่แต่หมายถึง คุณยังไม่บรรลุเป้าหมายในครั้งนี้เพียงเท่านั้น การไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวกำหนดคุณค่าทั้งหมดของตัวเอง จะช่วยให้คุณก้าวต่อไปได้ สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้ตัวเอง หยุดเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับภาพความสำเร็จที่ผ่านการตัดต่อบนโซเชียลมีเดีย และลองมองหาชุมชน หรือกลุ่มเพื่อนที่ให้คุณค่ากับความพยายามมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ฝึกฝนความเมตตาต่อตนเอง พูดกับตัวเองด้วยความเข้าใจในวันที่ผิดพลาด พยายามยอมรับและให้อภัยตนเองด้วยประโยคที่ว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วในขณะนั้น หรือไม่เป็นไรที่จะรู้สึกไม่ดีในตอนนี้ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณลุกขึ้นยืนใหม่ได้ด้วยความเข้มแข็งจากภายใน ท้ายที่สุดแล้ว ความกลัวความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นระบบเตือนภัยตามธรรมชาติของสมองที่ต้องการให้เราอยู่รอด แต่เราจะรอดและเติบโตได้ ไม่ใช่เพราะเราไม่เคยล้ม แต่เพราะเรากล้าที่จะล้ม แล้วลุกขึ้นใหม่ด้วยความเข้าใจในความหมายที่แท้จริงของมันนั่นเอง ความล้มเหลวไม่ใช่ปีศาจที่มาพรากทุกอย่างไปจากเรา แต่คือบทเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิต มันคือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน และพร้อมที่จะเติบโต จงจำไว้ว่าคุณค่าของตัวคุณไม่ได้ถูกนิยามด้วยความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว หากคุณกำลังเผชิญหน้ากับความล้มเหลว จงโอบกอดมันไว้ อย่าหนี เพราะความกลัวที่จะล้มเหลวจะทำให้คุณหยุดนิ่งอยู่กับที่ ในขณะที่คนที่ไม่กลัวล้มจะก้าวไปข้างหน้าเสมอ จงแยกตัวตนของคุณออกจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม วันนี้ขอให้คุณกล้าที่จะผิดพลาด กล้าที่จะล้ม และกล้าที่จะลุกขึ้นมาอย่างมีพลัง เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะนำไปสู่การเติบโตที่แท้จริง ถ้าบทความนี้ช่วยจุดประกายให้คุณกล้าที่จะก้าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์บทความนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่กำลังต้องการกำลังใจ ให้เขาได้ล้มอย่างเข้าใจ และลุกขึ้นอย่างแข็งแกร่งไปพร้อมกับเราครับ